สวัสดีครับอยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนนะครับเป็น อี พี ที่ห้านะครับผม อี พี ที่ห้าก็ได้เกียรตินะครับจากพี่แจ็คมาบข่านะครับ ส่งอ่าหัวคิว Premier Pro cue tip นะครับเบอร์ H จากคลิปที่แล้วเป็นเบอร์ M นะครับ คลิปนี้เป็นเบอร์ H นะครับเป็นเบอร์ H ที่แข็งขึ้นมานะครับกว่าเบอร์ M นะครับผมเดี๋ยวไปลองแต่งกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับเป็นเบอร์ H นะครับผมนี่นะนะครับเบอร์ H ตัวนี้อ่าพี่แจ็คได้ส่งมานะครับส่วนเบอร์ตัวนี้เป็นเบอร์อ่า M นะครับ M ที่เปลี่ยนใช้ไปรอบที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ H นะครับผมเบอร์ H อ่าหนึ่งกล่องนะครับก็จะมีสองหัวเช่นเดิมนะครับผมตามนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นเบอร์ H กันนะครับว่าเบอร์ H อ่า feeling มันจะดีขนาดไหนนะครับผม นะครับก่อนอื่นก็ เรามาเอาหัวคิวนะครับอันเก่าออกไปก่อน นะครับ อ่าออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับทีนี้มาถึงนะครับ ตัว หัวคิวนะครับผมอ่าจะเป็นอย่างนี้มานะไปฝนกันนะครับ นี่นะครับ อ่าโปร H นะครับผม นะครับ หลังจากที่ฝนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือโลโก้อ่าตัวที่เขียนว่า Pro H ก็จะหายไปนะครับ เหมือนกับตัว Pro M นะครับ ที่เขียนตัวนี้จะหายไปหมดเลยนะครับ ปิดนะครับ ทิ้งเอาไว้นะครับ หรือเราจะกดทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ กดไว้สักประมาณสองนาทีนะครับ หลังจากครบสองนาทีแล้วนะครับ ก็มาแต่งหัวคิวกันนะครับ เวลาตัดนะครับ แนะนำใบคัตเตอร์ใหม่นะครับ ให้คมนะครับผม ตัดง่ายเช่นเดิมนะครับ ตัดง่ายมาก ส่วนที่แข็งตัดออกไปแล้วนะครับ ก็ มาตัดให้มันเข้ารูปนะครับ อย่างผมเป็นคนแทงเสมอทองเหลืองนะครับ ก็จะตัดให้มันพอดีกับทองเหลืองนะครับผม แรกๆตัดมันก็จะ อ่าเสมอทองเหลืองตรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปแต่งกันนะครับผมครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเข้ารูปมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงไปลองชมกันนะครับ นะครับก็หลังจากที่ได้ทดลองนะครับ Premier Pro เบอร์ H นะครับผมโอ้โห สมอย่างที่คิดไว้เลยจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าแข็งกว่าเบอร์ M นิดนึงนะครับ ขาวมี power มากจริงๆนะครับแล้วก็ออกง่ายกว่านะครับทีนี้อ่า ระหว่างเบอร์ M กับเบอร์ H นะครับข้อแตกต่างเนี่ยชัดเจนแน่นอนครับความแข็งนะครับผมอ่าความแข็งเบอร์ M นะครับ จะอยู่ในค่อนข้างที่นิ่มกว่าที่เป็นเบอร์ M ทั่วไปนะครับหรือว่าเบอร์ M ของยี่ห้ออื่นนะครับแต่เบอร์ H เนี่ยโอ้โห แข็งได้ใจจริงๆเลยนะครับไอ้แข็งด้วยแถมสปริงเยอะด้วยนะครับทีนี้ ถ้าเทียบนะครับ เบอร์ M กับเบอร์ H ผมเชียร์ตัวไหนนะครับต้องแบ่งก่อนนะครับว่าเป็นสองประเภทนะครับคือ คนที่ออกคิวพอได้นะครับแล้วก็อ่าเข้าใจเรื่องไซส์พอสมควรนะครับ อันเนี้ยผมจะเชียร์เป็นเบอร์ M นะครับส่วนเบอร์ H เนี่ยถ้าเป็นคนออกคิวแม่นจุดนะครับออกคิว speed คิวดี power ดีแม่นจุดนะครับแทง side ได้ ผมเชียร์เบอร์ H นะครับเบอร์ข้อดีของเบอร์ H เนี่ยอ่าหรือที่แข็งนะครับหัวคิวที่แข็งเนี่ยคือมันไม่ต้องใช้ power เยอะนะครับถ้าอย่างเช่นจะสกรูหยุดนะครับคือแทงเพื่อไปหยุดนะครับ ออกคิวไม่ต้องแรงเลยนะครับอันนี้ดีนะครับผมแล้วก็ขาวเนี่ยจับง่ายมากนะครับสำหรับที่เป็น Premier Pro นะครับเบอร์ H นะครับอ่าถ้าเปรียบเทียบตัวนี้นะครับอ่าตัวเบอร์ M เบอร์ H เนี่ยอืมผมเห็นข้อแตกต่างชัดเจนคือ ไซส์นะครับ เบอร์ M จะไซส์ได้ดีกว่าเนื่องจากเบอร์ M นะครับเป็นหัวคิวที่นิ่มกว่าเบอร์ H นะครับไซส์เนี่ยจับดีกว่านะครับไซส์นี่เวอร์กว่านะครับแต่ทีนี้เบอร์ H นะครับเบอร์ H เนี่ย แรงเกลียวมันมากกว่านะครับคือแรงถีบมันมากกว่านั่นเองนะครับถ้า แทงเบอร์ H นะครับสมมติแทง follow โอ้โหขาวนี่หมุนเกลียวกระจุยเลยนะครับคือพุ่งมากนะครับหรือจะเป็นสกรูนะครับขาวก็มีแรงถีบถอยนะครับโหได้หนักมากจริงๆนะครับคืออ่าแทงสนุกครับแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นสกรู side นะครับสกรู side เนี่ยแรงถีบนะครับเบอร์ H สู้เบอร์ M ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจข้อแตกต่างความแข็งของอ่าของหัวคิวนะครับผมว่า ถ้านิ่มนะครับถ้านิ่มเนี่ยแรงเกลียวย่อมมากกว่านะครับแต่ทีนี้ว่า แรงเกลียวมากกว่าเนี่ยมันจะมีไซส์ผสมนะครับแต่ถ้าไม่มีไซส์ผสมเนี่ยผมถามว่าหัวคิวนิ่มเนี่ยอ่าเกลียวเยอะกว่าไหมอาจจะเยอะกว่าครับแต่ช่องฟรีมันเยอะกว่าเพราะงั้นอ่า แรงถีบขาวที่มันไปช้ากว่าเนี่ยมันฟรีถอยหลังเขาเรียกว่าฟรีทิ้งอะครับถอยหลังไป อ่าเยอะนะครับเลยทำให้ขาวเนี่ยไม่สามารถถอยได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับหรือถ้าเป็นคนที่แทงขาวพุ่งนะครับก็จะเห็นการทำงานของขาวที่อ่าฟรีนิดนึงแล้วก็ถอยกลับมานะครับถ้าเป็นหัวคิวที่แข็งนะครับหรือเบอร์ H เนี่ย ขาวมันพุ่งไปเร็วนะครับไอแรงถีบถอยเนี่ย มันจะอ่าชดเชยกับแรงกระแทกนะครับซึ่งตัวเนี้ยอ่าต้องลองนะครับถึงจะเข้าใจว่าอ่าแรงถีบถอยแรงกระทบตรงนี้นะครับว่ามันมีผลต่างกันยังไงนะครับแต่โดยส่วนตัวนะครับผมเบอร์ H เนี่ย work มากนะครับถ้าเป็นคนออกคิวดีออกคิวแม่นจุด speed คิวดีนะครับเบอร์ H เนี่ย work เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น follow side เอ่ยไม่ว่าจะเป็น screw side เอ่ยนะครับหรือว่าจะเป็นการแค่แทงหยุดหรือเป็นการแค่แทง stun เดินหน้านิดหน่อยนะครับหรือแทงหนักแทงเบาก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นคนออกคิวดีเบอร์ H ตัวเนี้ย แนะนำเลยครับ work จริงๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนที่ออกคิวยังไม่ได้แม่นจุดมากนะครับเบอร์ M ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ สำหรับหัวคิว Premier Pro นะครับ หนึ่งอ่าเรียกหนึ่งกล่องนะครับก็จะมีสองหัวนะครับผม อ่านี่นะครับผมใช้ไปหัวหนึ่งนั่นที่ติดอยู่นะครับผม หนึ่งกล่องก็จะมีสองหัวเช่นเดิมนะครับราคาสามร้อยบาทเท่าเดิมส่งฟรีนะครับผมอ่าใครสนใจนะครับก็ติดต่อที่พี่แจ็คมาบข่าโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซของพี่แจ็คมาบข่าไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับ โอเค หากใครนะครับอยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับหรือจะ message ส่วนตัวมาหาผมที่เพจ BZ Studio ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ